สวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะสวัสดีคุณบุญมีคุณอับสร คุณกระหนุงกระหนิงคุณหนูแดง วันโต จากสวิตเซอร์แลนด์ คุณหนูแดงจากสวิตเซอร์แลนด์คุณ กระหนุงกระหนิงจาก อะไรนะ ประเทศอะไรนะกระหนุงกระหนิง คุณหนูแดงคุณบุญมี พระจ๊ะทำงานก่อนนะคะ โอ้ยทำไปโหลดบุญมี คนแต่เขามากก็สิไปทำงานโหลดสิเขามาอย่างเนาะ ไปโหลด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 ไปสิกันไป ทักทายกันก่อนกระนุงกระหนิง กำลังดู MV น้องอาจารย์กระโดดมาหา อาจารย์มา โดดมาหาอาจารย์เลย ลีเบอร์โนไอจากเยอรมัน มาค่ะ นักเรียนเข้าแถวเนเธอร์แลนด์กระนุงกระหนิงเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน นางรวม น้องรวมนางรวม แก้วมาก นางรวมแก้วมาก สวัสดีและสวัสดี ปากช่องแล้วนะทุกคน ปากช่อง แล้วก็จะถึงสีคิ้วฮะมันถึงปากแล้ว ปากช่องแล้วก็จะไหลไปถึง คิ้วครับทีนี้ ขึ้นไปทางคิ้วนะ ปากช่องแล้วก็สีคิ้ว ศีลาศีวาศีลาสเหลาสวัสดี ประทินจากฟินแลนด์โอ้ my friend international my friend come from national international ฟิลิป ฟินแลนด์สวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เยอรมัน ขอนแก่น oh my god สุดยอด
ใจอ้ายสั่น บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา อ้ายเก็บใจไว้ บอกเคยฮักไผ ดอกนา บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้อง
กำลังเบิ่ง MV อยู่จากคุณเมืองฉงชิงธิดาพร อย่าเอื้นว่า MV เถอะอยากอาย บ่ได้ตั้งใจถ่ายหยังเลยแค่เล่งกล้องไปใส่ซื่อๆ เพราะว่าก็บ่คิดว่าสิมาได้เฮ็ดเพลงกันหยังอะนะ ฝรั่งเศสก็มาเด้อ ธิดารัตน์ บุญรำไพโอ้ my god ไออ่านออก ธิดารัตน์บุญรำไพ นะ เฮ็ดเล่นๆซื่อๆมันบ่ทันเป็นอินบอก MV ดอกว่าซ้ำเนี่ย ขอตัวนอนหน่อยด้วยครับประเทศจีนสิตีสองแล้วโอ้ ได้การ sleeping สา sleeping สา นอนสา คอยกับมารายงานตัวเสียดอก นอร์เวย์ โอ้ my friend นอร์เวย์
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน
หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางใน
อ๋อ สวัสดี แม่หงสวัสดีแม่หง
ฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักแล้วอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้